ผมมาอยู่ในห้างสรรพสินค้าครับ เขาก็ให้ปิดหน้ากันนะ แต่ความจริงไม่ปิดก็คงไม่เป็นไร อ่ะ ปิดสักครึ่ง คือเนื่องจากในประเทศไทยตอนนี้อาหารกำลังแพงมาก เท่าที่ผมทราบข่าวนะครับ ก็เลยนึกถึงว่าเออ พี่น้องเราที่อยู่เมืองไทยนี่ ถ้าอาหารแพงอย่างนี้จะอยู่ยังไง รัฐบาลคุณประยุทธ์ ก็ไร้ประสิทธิภาพ พูดกันตรงๆเลยคือเป็นรัฐบาล ด้วยการสนับสนุนของกลุ่มเจ้าสัว และเป็นรัฐบาลที่เจ้าอุ้ม วันนี้มันส่งผลถึงประชาชนอย่างหนักแล้วนะครับ ก็คือราคามันราคาสินค้าอาหารนี่มันสูงมาก ความไร้ประสิทธิภาพของคุณประยุทธ์นี่แหละ ที่กำลังจะเป็นปัญหาอย่างใหญ่นะครับ ที่กำลังกระทบถึงชีวิตประจำวันของพี่น้องแล้ว เดิมมันก็กระทบอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเรื่องโควิด แต่วันนี้มันกระทบแรงทีเดียว เพราะมันสะสมฮะ สะสมความไร้ประสิทธิภาพ ทำให้การบริหารจัดการนี่ ประชาชนเดือดร้อนจริงๆ แต่จริงๆความความเดือดร้อนไม่ใช่อยู่ที่คุณประยุทธ์เท่านั้นนะ อยู่ที่ระบบด้วย ระบบการผูกขาดอำนาจหรือที่เรียกว่าเผด็จการ แล้วก็ใช้การรัฐประหาร แล้วแน่นอนฮะ การรัฐประหารนั้นกลุ่มเจ้าสัว ก็จะเป็นกลุ่มทุนที่สนับสนุน ดังนั้น เจ็ดปี แปดปีที่ผ่านมาของคุณประยุทธ์เนี่ย ก็คุณประยุทธ์ก็รู้ดีนะครับ เราจะเห็นการทำงานโครงการเศรษฐกิจที่เอื้ออาทรต่อเจ้าสัว ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อเจ้าสัวไหนนะฮะ ใครก็รู้กันอยู่แล้ว โดยเฉพาะเจ้าสัวอาหารเนี่ย ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยพาท่านมาสำรวจตลาด ครับมาสำรวจตลาด ราคาสินค้าจริงๆที่อเมริกาครับ เดี๋ยวท่านจะดูนะฮะ
ตกลงด็อกเตอร์ซื้อสองก้อนใช่ไหม
ครับ
อ้าวคุณก็เล่นดำเนินการไปเลย
หมูเมืองไทยที่กำลังแพงมากเนี่ยนะครับ นี่ผมอยู่ในห้างสรรพสินค้า ราคาหมูอยู่ที่ พาวหนึ่งห้าสิบเจ็ดเซนต์ครับ อ้าว นี่ครับมีมีคนมา มีคนมาซื้อหมู นี่ครับ เป็นไงครับราคา
โอ้สวัสดีครับ คืออย่างนี้นะหมูเนี่ย on sale นะ อเมริกาเนี่ยทุกอย่างเสรี คุณจะไปซื้อร้านอื่นมันก็อีกราคาหนึ่งอาจจะบาทกว่า นี่พาวละห้าสิบเก้าเซนต์คิดเป็นกิโลก็ประมาณหกสิบบาทห้าสิบกว่าบาทเมืองไทย
อืม ครับอื
นะ
ม
คิดเป็นกิโลแล้วประมาณห้าสิบบาทเมืองไทย ตอนนี้หมูเมืองไทยกิโลเท่าไหร่ครับ
สองสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
ครับ
ตายแล้ว นี่ที่นี่ค่าแรงขั้นต่ำชั่วโมงหนึ่ง สิบห้าถึงสิบแปดเหรียญคือประมาณห้าร้อยบาท
อืม
หมูก้อนนี้ประมาณ สี่กิโล เท่าไหร่
อืมครับ
สี่ห้ายี่สิบประมาณสองร้อยบาท
เออ
ก้อนนี้สองร้อยบาท หมูแดงนะหมูแดง นี่
นี่มันน้ำหนักมันทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยประมาณสิบพาว
นี่ประมาณเก้าพาวอ่าเก้าพาวก็ประมาณสี่สี่กิโลเออสี่กิโลสี่กิโลกว่าๆ
ครับก็ประมาณประมาณห้ากิโลสี่สี่กิโลห้ากิโล
สี่กิโลกว่าก็เอาเอาประมาณห้าสิบบาทก็สองร้อยบาท
ราคาห้าเหรียญกว่า ครับ
เราพูดอย่างคร่าวๆ เอาให้เต็มที่เลยสองร้อยห้าสิบต่อสี่กิโล
โอ้
บ้านเราเท่าไหร่สี่กิโลเกือบแปดร้อยพันหนึ่ง
ถูกมาก โอ้
ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่
ก้อนก้อนนี้ประมาณพันหนึ่งนะ
ค่าแรงขั้นต่ำมึงได้เท่าไหร่
เนี่ยครับโอ้โหค่าแรงขั้นต่ำตรงนี้สามสี่ร้อยบาทเออ
วันวันวันหนึ่งสี่ร้อย วันหนึ่งสี่ร้อยเอาให้เต็มที่วันหนึ่งสี่ร้อย
ครับ
ซื้อไม่ได้นะ
ซื้อไม่ได้
ต้องทำงานสองวันนะ
โอ้โห
ทำไงอ่ะโอ้
แล้วมันไม่ใช่แค่นี้นะนี่วางขายนี่เต็มเลยนะถูกๆนี่ไก่ก็เหมือนกัน
ครับ นะ ยัง ยังมีนะแฮมก้อนเริ่มเทิมเลย
นี่แฮมแฮมเนี่ยฮะนี่แฮมแฮมนี่
อ่าแฮมก้อนเริ่มเทิมเลย หยิบกันหยิบขึ้นมาโชว์หยิบขึ้นมาโชว์กัน
แฮมแฮมก้อนเบลเลอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอานี่จะอยู่นี่ครับเนี่ยแฮม
แฮมนี่นี่
โอ้โห
นี่แฮมก้อนเริ่มเทิมเลยเนี่ยนี่แฮมนี่ไม่ได้ขายเป็นกิโลนะขายทั้งก้อนนะ ขายทั้งก้อนนะเท่าไหร่ดูซิเอาเท่าไหร่ทั้งก้อนเลยเนี่ย
เออ โอ้ยตายแล้ว นี่อยู่นี่นี่จะออกข่าวนี้ไปเดี๋ยวคนไทยหนีมาอยู่อเมริกาหมดนะ
เนี่ย โอ้ยาไม่ได้เดี๋ยวประยุทธ์ประยุทธ์ว่าไง
นี่ อันนี้ อันนี้สองสองเหรียญหกสิบสามเซน
ไอ้นี่ทั้งก้อนนะไม่ได้ขายเป็นพาวนะสองเหรียญหกสิบสามเซน
โอ้โหตายแล้ว นี่ตอนหน่วยมันมันแค่แค่ปอนด์หนึ่งนะ
สองเหรียญ หกสิบสามเซนนะ
ปอนด์หนึ่งมันยี่สิบเก้าเซนเองอ่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าของทิ้งนะ รับประกันให้ใช้ได้จนถึงเดือนมิถุนาปีสองสองก็คือ
เออ
อีกหกเดือนข้างหน้ายังใช้ได้
ยังใช้ได้
ครับนี่ครับ
โอ้โห นี่มันเขาติดราคาไว้นะครับ
นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งก้อนนะ
นี่ราราราคา
สองบาทหกสิบเก้าให้
ราราคาแฮมนี่
ผมให้สามเหรียญสามเหรียญตกร้อยบาท
ยี่สิบเก้าเซนต์ โอ้ไม่โอ้โหนี่
ผมตีให้สามเหรียญเลย เพราะว่าที่นี่ถ้าของกินอย่างนี้นะไม่มี sales tax นะ
เออ
หรือตามขายตามราคาอ้าวถ้าของกิน
โอ้ที่นี่ไม่มี sales tax นะ อ๋อนี่โอ้โห
ไอ้ค่า แวต เมืองไทยเนี่ยไม่ต้องนะที่ของกินนี่ไม่ต้อง
นี่มันไม่ใช่มีมันไม่ใช่มีชิ้นสองชิ้นนะ
ครับ
มีเป็นกระตัก
คุณ อ่าไม่ต้องมาต่อคิวแย่งซื้อ Black Friday ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องเลยนี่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 มีแม่บ้านก็มาซื้อเต็มเลยนะโอ้โห
ครับ เนี่ย ก็อยู่ที่เราต้องเลือกว่าจะซื้อ แล้วเป็นร้านใหญ่ร้านนี้ร้านใหญ่ไม่ใช่ร้านเล็ก ๆเนี่ย
ครับครับครับ
ร้านใหญ่ เพียงแต่ว่า
ขอบคุณมากอืม
บางครั้งบางอาทิตย์ก็อีกเจ้าหนึ่ง
อืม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 
on sale
อืมฮึอืมฮึอืมฮึอืม
มันเป็น เหมือนกับต่างคนต่างแย่งกันขาย
ครับครับ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โหนี่ของจริงครับพี่น้องในขณะที่ประเทศเรากำลังแพงมากนะฮะไม่ใช่นิดหน่อยนะครับที่วางนี่ของจริงเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจราคาอื่นๆอีกนะฮะราคาไก่คือของที่นี่ผมเคยพูดหลายทีครับว่าในขณะที่ค่าแรงของของฝรั่งนี่คิดเป็นชั่วโมงนะฮะของเรานี่คิดเป็นวันชั่วโมงเขาตอนนี้รู้สึกจะมาเป็นสิบ สิบห้าถึงสิบแปดเหรียญแล้วครับที่รัฐแคลิฟอร์เนียปรากฏว่าสินค้าอาหารเขาราคาถูกกว่ามากนะครับสินค้าราคาถูกกว่ามากนี่ผมจะพาท่านมาดูราคาของของไก่ข้อนี้ปลาเอาหลักๆก็แล้วกันนะครับเอาราคาของของไก่ไก่ที่นี่ก็เป็นไก่น่องนะครับอันนี้ไก่สำเร็จถุงหนึ่งสิบสิบเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านะฮะยี่สิบเหรียญแต่อันนี้อันนี้ไก่ทอดแล้วอันนี้ไก่ทอดแล้วนะฮะแช่แข็ง อันนี้ก็ขายเป็นถุงนะครับ each ขายเป็นถุงนี่ห้าปอนด์ครับ ห้าปอนด์นี่ก็สองกิโลยี่สิบ สองกิโลยี่สิบสองขีด อะไรสอง สองจุดสองเจ็ดกิโลก็ สองกิโลสองขีดกว่า ราคาสิบเก้าบาท ก็คือยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็ หกร้อย เอามาดูไก่สดดีกว่า ไก่สด โอ้โห ถ้าท่านครับ ถ้าเจอไก่สดแล้วท่านจะร้องโอกนะ นี่ ไก่สดนี่ครับ ราคาถุงหนึ่งนะ เขาขายเป็นเป็นถุงนะ ขายเป็นพาวก็มีแต่มันบอกน้ำหนักอยู่ครับ ห้าเหรียญ ร้อยห้าสิบบาท โอ้โห นี่คือของจริงนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย สี่กิโลครึ่งครับ สี่กิโลครึ่ง ห้าเหรียญร้อยห้าสิบบาท เอาโดยโดยเฉพาะห้าห้า โลละสามสิบกว่าบาทโดยประมาณ ที่คิดเลขกลมๆนะครับ โอ้โห เอาเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครับ ดูราคาไข่หน่อยไหมครับ นี่ราคาไข่ครับ ไข่นี่มีหลายราคานะ โหลละบาทเจ็ดสิบเก้าของจริงนะฮะ กับโหลหนึ่ง สามบาทสามสิบเก้า ก็ไม่ใช่สิ อันนี้บาทเจ็ดสิบเก้าต่อโหล โหลครึ่งครับ โหลครึ่งนี่สามบาทสามสิบเก้า แต่ไก่ก็ไข่ก็มีอีกนะฮะ ถ้าเป็นไข่ออร์แกนิก ก็อีกราคาหนึ่ง ไข่ออร์แกนิกก็อีกราคาหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพา เพื่อนๆมาสำรวจตลาดสดที่อเมริกา เนื่องจากว่าจริงๆไม่ค่อยได้มาสำรวจนะครับ แต่เนื่องจากว่าได้ทราบข่าวว่าในประเทศไทยนี่ กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด เพราะว่า ขณะนี้เนื้อสัตว์กำลังแพงมากอาหาร เรามีปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าว่ากันจริงๆแล้วคือมันมีการผูกขาด นะครับ ผูกขาดการผลิตผูกขาด การจัดจำหน่าย ผลประโยชน์ก็คือ อยู่กับเจ้าหน้าที่อยู่กับนายทุนใหญ่ อเมริกาก็มีนายทุนใหญ่นะครับ แต่นายทุนใหญ่เขาต้องแข่งขันครับ เพราะที่นี่เป็นประเด็นสำคัญมาก ก็คือ การผูกขาดสินค้า จะทำไม่ได้นะครับ การผูกขาดสินค้าจะทำไม่ได้ นี่จะพามาดูหมูที่ชำแหละนะฮะ ที่ชำแหละสะอาดเลย ปอนด์หนึ่งประมาณ สองจุดสอง ปอนด์เป็นหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ปอนด์หนึ่งประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ประมาณ สองเหรียญตีซะสองเหรียญ ซี่โครงหมูครับ ซี่โครงหมูนี่ ประมาณครึ่งกิโล ก็หก หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง โลนึงก็ไม่เกินร้อยห้าสิบครับ นี่หมูอย่างอันนี้อย่างดีนะเมื่อกี้นี้ หมูที่ผมให้ท่านดูนั่นก็ดีแต่เป็นเขาขายยก ยกก้อนใหญ่ๆอันนี้หมูชำแหละ หมูชำแหละนี่ แพงขึ้นหน่อย นะครับ ปอนด์หนึ่งสองจุดสี่เก้าหมูชำแหละเมื่อกี้ซี่โครงหมูนะฮะ หมูชำแหละ กินง่ายๆนี่ครับ อันนี้ก็สิบ สิบกว่าเหรียญหมูชำแหละ ยี่ห้อโคเกอร์นะฮะ นี่เป็นห้างของเยอรมันนะ กลุ่มทุนเยอรมัน อันนี้ สี่ น้ำหนักประมาณสี่ปอนด์ก็สิบกว่าเหรียญ ก็ก็มีให้เลือกหลายอย่าง นะครับมีให้เลือกหลายอย่าง เนื้อวัวนี่แพงกว่าละแต่ว่าก็ยังถูกนะเอามาดูเนื้อวัวหน่อย เนื้อวัวสเต็กนะครับ ปอนด์หนึ่งเอ่อหกเหรียญ กิโลหนึ่งประมาณ สิบสอง นะฮะ หกเหรียญ กิโลหนึ่งก็ประมาณเอ่อสิบสองเหรียญสิบสามเหรียญ นะครับ นี่คือเนื้อวัว แต่เนื้อวัวที่นี่ถือว่าแพงนะครับเพราะว่าเนื่องจากต้นทุนการผลิตจะสูงกว่า วันนี้การผูกขาดของบ้านเราเนี่ยครับ ทำให้ข้าวของแพงสำหรับ สมาคมพ่อค้าหมูอาจจะรู้สึกว่าอ้าวถ้าถูกอย่างนี้แล้วคนเลี้ยงหมูจะอยู่ยังไง คนเลี้ยงหมูรายย่อยอยู่ยังไง กับคนเลี้ยงหมูรายใหญ่ อย่างเจ้าสัวรายใหญ่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนี่ยอันนั้นแล้วเขาเขากำไรมหาศาลนะ กำไรมหาศาล เรื่องนี้คงต้องคุยกัน แต่วันนี้ผมเอาข้อมูลดิบๆนะฮะมาให้ท่านดูก็แล้วกัน ท่านจะเห็นเองนะครับ